<laughs> หมาเห่ากันกระระนาวเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนุ่มหล่อสาธิตตายต่ำและน้องพัดบ่
มาวินครับ
มาวินจำไม่ได้โอ้ใส่เสื้อคือใส่เสื้อเท่ใช่ปะสาธิต โอ้ใส่เสื้อหันหน้าหันหน้าทั้งพี่ดูใส่เสื้อเท่ใช่ปะ
เออ
โอ้โหเสื้อตัวนี้เอามาจากไหนเนี่ยท่านได้แต่ใดมา
พี่ลินที่ฮะ
เอ๊ะ <laughs> ลินซื้อเสื้อตัวนี้ให้ค่ะไปพ่ออยู่ตลาดนัดกับแก้มหอมนะคะ โอ้แก้มหอมเสื้อตัวนี้แม่ว่าเหมาะกับนะสาธิตมากเลยลูกมันมันมันเป็นอะไรอะแม่วะสันวะแก้มหอมวะ
แต่ เยี่ยมมากเลย
แก้มหอมไปโรงเรียน ไปมาทำอะไรคะวันนี้
มักเละผัก
มาเก็บผักนะคะโอ้ย สา
มันโคตรหน่อย
ทีมงานบอยู่ผักตายค่ะผักตายอยู่ต้นนึง แต่ว่าต้นนั่นก็เป็นตาเสียดายอยู่สาธิตแท้จังไดฮะ มันตายไหมสาธิต ต้นที่สาธิตมาเก็บบ่อยๆนั่น เหลือแต่ซากแล้วสาธิต นี่แม่ใส่ได้อยู่บ่
ได้เลยครับ
ยังใส่ได้อยู่ติต้นเนี่ย มันมีต้นนั่นเด้อีกฝั่งนึงนั่น แบบเดียวกันนี่หลานมีอยู่สองต้น มันเป็นย้อนอย่างบุฝนตกหลายบ่มันหึมบ่หือสาธิต
เดี๋ยวผักใส่เนาะ
ผักไส้นะเมื่อนั้นเห็นงูแล่นเข้าไปเนี่ยแต่ว่าพ่ออามแล้วตัดหญ้าแล้วนะสิบ่นั่นดอก อันนี้กับผักนะคะผักไส้ผักอิหยังพุ่นพุ่นอยู่ฟังพุ่นน่ะสาธิตไปมีอยู่ต้นนึงไปเก็บเอา อ๋ออันอันอันนี้คือผักกะเพรา
เฮ้
มีอยู่นี่เด้นี่กะเพรานี่
เฮ้ เฮ้เฮ้มันใหญ่นี่นะ
เอ้ยมันไงเนี่ยละอ่ะไปเพาไปเอาต้นนั่นพุ่นน่ะสาธิตมีอยู่ต้นนึง สาธิตต้องไปเอานะ
มันเป็นตัวเนาะเนี่ย
เอาไปใส่ขวดนึงอ่ะกินกับไผ่อ่ะ
รู้จัก ไอ้ คุณมาจะจะใส่อีก
ว่าตอนนี้มาได้ใส่อีกหลายคนอยู่ตัวเนาะ
ครับ
มาได้ใส่อีกมีหลายคนอยู่นะ เอ้าเมื่อนั้นพี่ก็เห็นแวบๆมีอยู่ต้นนึงมันเด้มันเหลืองอยู่แล้วบ่สาธิต มันที่รอดบ่คือต้นเนี่ย
หล่ออยู่แล้ว
อันนี้มันเหลืออยู่ต้นนึงค่ะ ต้นนั้นตายแล้ว นั่นละ
มึงผมเรียนเนี่ยนี่
เออให้มันแตกออกนะ โอ้คนใส่เสื้อสีเดียวกันกับต้นเลยป่ะ <laughs> เขาต้องเด็ดข้างๆบ่หึงเด็ดยอดมันหลดมันสิขึ้นอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
หามาปลูกอีเนี่ยสาธิตจากสามสี่ต้นนั่นนะแต่ไอ้ปุ๊มาหาไอ้ปุ๊หามาปลูก
เดี๋ยวผม ไปสีกัน
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอ้ยให้ตังไปซื้อเดี๋ยวพี่ให้ตังไปซื้อต้นเท่าไหร่บุนี่
ต้น ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ต้นหาที่บ้า
เออจากสี่หาต้นรถเอามาไว้ถ้าใส่ต้มใส่แกงนะคะ ไปต้มใส่แกง
มาฟ้าเอาขี้ไก่มาใส่อีกเนี่ย
โอเค
ฮะ
เอาผักอย่างอีก
มันไข่ดี
หัวขิงไข่
หัวไข่มีแล้วได้
นี่เด้เพียเพียบแล้วเจ้าสิเอาจากเท่าไหร่
ได้ได้แล้วครับ
เอาไปรอดนี่เอาไปเพื่อน้ำ
ครับครับ
เออใส่ตู้ไว้ถ่ายเฮ็ดกิน
นี่ครับ
อ่าสาธิต
พอแล้ว อยู่ อยู่อยู่หน้าผมที่พูดมัน
สิบกว่าต้นนั้นบ่เออเดี๋ยวพี่สิเอามาปลูกอีกก่อนไว้ปลูกแม่มันนี่เนาะสาธิตเนาะ
ครับ
นี่เอามาเอาไว้นี่จากสิบกว่าต้นเอามาใส่ใส่ไว้นี่แล้วเนี่ย มาวิน มาวินนี่ เฮ็ดตำแหน่งอีหยังเกาะ
อย่าคุ้ยครับ
เลี้ยงควายเนาะ
ครับ
ได้ไปประกวดอีหยังอยู่บ่ทุกมื้อเนี่ย
ได้ไปประกวดด้วยครับ
ได้ชนะอยู่บ่ได้ที่อันใดอะ
ได้ได้ไปล่าสุดได้เขารอบสิบห้าตัวจำนวนครับ
ไปล่าสุดนี่ไปจังหวัดใด
ไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปร้อยเอ็ดเฮาเฮาเฮาเอาโตที่ว่าโตละล้านนั่นบ่มันซื้อหยังไอ้ไอ้จอนนี่ตั้งซื้อว่างไหน
เงินอุบลครับ
เงินอุบล
ครับ
อ๋อตั้งซื้อว่าเงินอุบล
ครับ
ได้หนึ่งในสิบได้อันดับที่
ได้ได้ได้
เข้ารอบสิบห้า
ได้เข้ารอบสิบห้าตัวครับ
อ๋อแล้วอันผู้ที่เพิ่นได้อันที่หนึ่งนั่นจังหวัดใดอะ
ผมบ่รู้เลยครับเอาขวดกับรถกับฝ่าวมาก่อนเลยครับ
อ๋อ
ครับ
นั่นน่ะไปแล้วเขาไปประกวดจังใดเขาเขาไปเบิ่งจังใดสาธิตเขาเบิ่งควายงามเขาเบิ่งจังใดอะ
อืม
เจ้าเจ้ารู้บ่มาวินรู้บ่
งามงามมีเรื่อง
ผมก็ผมก็บ่ค่อยรู้ครับ
มันงามแบบใดแบบผิวมันดำมันเหลื่อม
หมอ
หรือว่ากล้ามแขนกล้ามขา
เออ
เกี่ยวครับกล้ามแขนกล้ามขา อ่าแล้วก็ส่วนสูง
อ๋อ
กระเทือนดวงครับ
มันมันมันต้อง smart มันบ่
ครับครับ
ท่ายืนท่าอีหยังมันต้องเท่เลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อสาธิตต้องไปน้ำเด้สาธิต ที่ขึ้นไปกรุงเทพนะไอ้ปูบ่รอบหน้าเนี่ย
ไปอยู่
<laughs> เราเฮ็ดห้องแล้วเด้อ กินกันทุกมื้ออยู่นั่นน่ะจะกินอีหยังแน่บุ
นี่ไปหา หาของมึง
<laughs> สิไปหลังโรงพยาบาล มื้อวานนี่พี่โทรหาลูกค้า เจ้เจ้เจ้าของร้านเพิ่นว่าออฟฟิศเสมียนเพิ่นบ่เข้าออฟฟิศผู้นึง
ครับ
เพิ่นว่าเสี่ยปุ๊ไปจีบเอาบ่ว่าซั่น ไม่เข้าออฟฟิศเลยว่าซั่นว่ะ แม่ค้าสแตนเลสเด้ลูกค้าพี่
ครับ
ลูกค้าพี่เพิ่นทัก คุณรถแฟนคุณรถยังอยู่กรุงเทพไหมว่าซั่นว่าอยู่ค่ะ
ครับ
เสมียนเจ๊ไม่เข้าออฟฟิศหนึ่งวันนะหลังจากที่เสี่ยปุ๊มาซื้อของว่าซั่นวะ เอ้า สาธิต
อะไรแกอะไร
เฮ้ยพักกันเป็นยังสั้นดิ ขึ้นไปกรุงเทพเดือนนึงน่ะเสี่ยปุ๊ไปกรุงเทพเดือนนึงนี่ไปลักพาผู้สาวมาบ่ได้เด้สาธิต
สวย
หัวแบบมิเลสไนวะ เอาไปเก็บผักซะนะ ไม่อยากตกน้ำมาไปไปเก็บผัก พักกันหัวแบบมิเลสไนไว้ เสมียนเขาเสีย
แบบนี้ก็ดีแล้วเว้ยว่ะ
พอพออยู่แม่นบ่ โอ้ยผู้สาวเด้อน้องวุ้นชื่อน้องวุ้นสูงสูงนี่ละสูงหักบ่สูงซ้ำพี่ดอกแต่ว่าสูงสูงเสียปุ๊เรามักสูงสูง
<laughs>
เจ้เพิ่นว่าเสียบ
บ่เอาบ่เอาบ่เอามันอยู่
มันชิวติ
ฮะ
บ่เอา
ผมยังไปกินกับลาบด้วยนี่
อ๋ออ๋อเออเอาไป
แม่นบ่
แม่น
กินต่างหาก
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวกะเพรากะเพราแดงนั่นโอ้พี่เหยียบแล้วบอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอ้ามันเกิดจุงไหนออกเมื่อกี้เนี่ย นี่ค่ะกะเพราแดงนี่นี่นี่กะเพราแดงนี่ นี่ตัดเอาไปเลยแห้งแห้งแห้งตัดแห้งคืนนี่
ครับ
เอาแล้วตัดไปหลายอันแล้วพี่ก็ตัดอันนี้ออกมันบ่ค่อยงามปานใด นี่เอากะเพราไปกะเพราอยู่ข้างไหนก็มี เมื่อวานนี่งูแล่นไปนี่ละ
ครับ
ตัวนึงเราก็แล่นไปฟังฟังฟังพุ่นตัวนึง เอาใบมะขามอ่อนเด็ดไป เด็ดเลยเดี๋ยวมันก็แตกอีก หมดไปนะคะ ทีมงานบ่อยู่คิดฮอดอยู่เด้เป็นเงาเงาอยู่เด้ยามเมื่อคืนกับ ปิดบ้านตะเวน ปิดประตูห้างแต่หกโมงแลงอะ แต่กี้น่ะเที่ยงคืนยังบ่ปิดอยู่ <laughs> เจ้าหน้ามาได้ยังสาธิต
นั่นเลย
ว่าอีกจากมือใดมือใดแล้วสิมานั่น
บ่อยากเลยไง
อืม
ผมบ่ได้อยู่ทางอยู่
แล้วไปอันออกคอนเสิร์ตน้ำเมกเนาะ ผู้บอกสิดาก็เอาไปกินได้เด้อนั่นแต่ว่ามันต้องตัดยอดออกเด้อนี่นี่นี่เจ้าเอาอันใบมะกอกไปกินน้ำหนากินกับลาบนั่น
ใช่ครับ
นั่นทั้งท้องนั่น
โอ้
เออตัดอันเอาเอาอันนั่นมันแล้วก็ให้มันปงไหมเออ
ครับขอบคุณครับ โอ้คือโหนมลงจริงๆเนาะ
เออตัดตัดเออนั่นไปมันมีอยู่สองยอดพุ่นยอดทั้งฟังคุณอีกเหรอ ว้าย
คือฮักบานนี้
คือหัก
โอ้ย ฮักจ่อย
ดีดอันนี้ขึ้นดีดดีดดีดอันตั้มนี่ขึ้นว่าเป็นยัง
ครับครับ ผมมาโง่ขึ้นนะครับ
เออ อันหักฉีกพอดีเนาะ เออฮะให้มันขึ้นไปน้ำกัน กินกับลาบนะคะใบประกอบไอ้แซ่บย่างขนาดเลยเด้อเข้ากันเข้ากันนี่
ครับ
เดี๋ยวพี่มีอีกยอดนึงอยู่พุ่น
เอาทำนี้แล้วครับได้
เอาบอกสิดาไปกินสาธิตเนี่ย มันสุกกว่าว่าสาธิตปีนั่นน่ะมันแซ่บแซ่บเด้อ นี่มันเป็นหน่วยแซ่บแซ่บเด้อปีนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
เที่ยวกิน
มาอยู่
อืมโอเค ไปไปเฮ็ดกิน อ้าวไออาร์มันพักที่นี่บอกอาร์มนี่แล้วน้ำ
ครับ ครับ
อ๋อพี่นึกว่าไอ้จอนนี่เราสิพาไปอัน ไปอยู่อันรีสอร์ทอันทั้งพุ่นบ่
โอ้ย
บ่เป็นตาให้ไปเด้หั่นดอกมันเพื่อนกินเหล้า
เขาไม่อยู่หรอก
เออบ่เป็นตาให้ไปอยู่นั่นน่ะมัน
เขาไม่เออ ไม่ไปอยู่
แบบว่านั่น นักท่องเที่ยวมานะคะก็ต้องความปลอดภัยเนาะ
เออ
จะเห็นแต่ในคลิปเราสนอก ไปขวาเนื้อแม่นบ่เนี่ย
ครับ
ตัวเนื้อครับ
คุย
อืมเพิ่นขี่รถประจำตำแหน่งมา หวีผมอีหยังคือว่าหวีทั้งหลังนั่น ข้างหลังยังเป็นกระจุกอยู่เบิ่งดูดิ
เดี๋ยว
ข้างหลังยังอันนี้อยู่นี่บ่มีครีมนวดติคือจังได
มันอยู่
มันอยู่
ท่านได้สระบ่นี่
หาแล้ว
สระแล้ว
อยู่
โอ้ยไปหวีไหม
เนี่ย ผมมันชอบเปียกผมดีบีมัน
ข้าจากให้ผมตรงต้องหวีตอนมันเปียกเด้มันจังเสียนั่นอันนี้ก็เสียนอ่ะเอาเนาะยิบปะที่เนี่ย
เนี่ยนี่
โอ้อันนี้ของแท้ปล่อยมาได้ ของแท้ปล่อยมาได้ <laughs> ของแท้ปล่อยมาได้เอานั่งดีๆคือนั่ง นั่งใส่นี่
ผมกลับไปแล้วที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกลัวเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ขอไปกินน้ำดอก
ไหน
บ๊ายบาย มื้อนี้พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่สิรินธรเดี๋ยวมื้อหน้ามาเอิ้นไปกินน้ำอยู่บ่
ไปไป
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่สิรินธรแซ่บแซ่บ
ครับ
แซ่บหลายมื้อนี้พี่ไปกินมาเมื่อใดเนี่ยเอาจับดี
ครับครับ
เดี๋ยวผมไปแล้ว
ๆเออเออเดี๋ยวพี่เอิ้น
ครับ
ได้บอกตื่นแต่เช้า ไปแล้วสาธิต เออเสื้อเพิ่น <laughs> เอาแล้วไปส่งสัวไป อีรวยรวยรวยอย่าไปรวย รวยอย่าไป อีรวยอืมนี่มานี่ มานี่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 รวยรวย เออ มาหน่อยค่ะเอาให้เพื่อนแล้วเพื่อนมันแลนมาคือเก่า ให้เพื่อนเลี้ยงแล้วมันแลนมาคือเก่านี่อืม สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะลินกะอยู่บ้านนี่แหละค่ะกะไทยบรรยากาศอยู่บ้านนี่ละให้เบิ่งนะคะบ่ได้มีคอนเทนต์อีหยังดอกแต่เพื่อผู้ใดที่คิดฮอดคิดถึงทีมงานนะคะก็เข้าไปกดติดตามได้เด้อบ่ว่าสิเป็นสักกลินมะขามเปียกอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์เฮ็ดดีหัวดีอำใสกกแต้น้องหลางกกแต้นะคะแล้วแต่สิพากันลงเด้อทีมงานทั้งพุ่นน่ะ ใครก็คิดถึงสาธิตแล้วก็ยังต๊อกก็รอสักครู่นะคะให้เสี่ยปูพาไปหาเด้อสำหรับคลิปนี้ลิงก็ลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย